สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้เป็น EP ที่ 2 เป็นเลขดับบนเลขดับล่าง ของงวดวันที่ 16 ตุลาคม 68 นะครับ สำหรับหน้าแรกนะครับเป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้น ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 สูตรด้วยกันของแอดจีรนันท์ สูตรก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับในแต่ละสูตร ในงวดที่ผ่านมาให้ 991 ดับที่หลักร้อยบน 9 มาอยู่ที่หลักร้อยบน ดับหลุดไป 2 สูตรนะครับ สูตรที่ 1 และสูตรที่ 2 ที่ดับหลุด ส่วนในสูตรที่ 3 ให้ 1 ดับที่หลักร้อยบนดับผ่าน ดูข้อมูลย้อนหลังเลขดับหลักร้อยบนหลุดไป 221 นะครับ หลุดไป 221 สูตรที่ 1 หลุดไป 2 งวด สูตรที่ 2 หลุดไป 2 งวด แต่ว่าสูตรที่ 3 หลุดไป 1 งวด สำหรับคนนี้ให้ 261 ให้ 261 ดับที่หลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ ตามสูตรทั้ง 3 สูตร จากนั้นมาดูเลขดับหลักหน่วยบนกัน จะมี 2 สูตรนะครับของ 2 แอด ของแอดจีรนันท์และของแอดคนโคราชนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้ 9 กับ 1 ดับที่หลักหน่วยบนสามารถดับผ่านนะครับ 8 มาอยู่หน่วยบน แต่ถ้าดูในสูตรของแอดจีรนันท์เลขดับหลักหน่วยบนหลุดไป 3 งวด ส่วนเลขดับหลักหน่วยบนของแอดคนโคราชหลุดไป 2 งวดนะครับ นานๆจะหลุดครั้งก็ถือว่าสูตรนี้เดินดีทั้ง 2 แอด สำหรับวันนี้แอดจีรนันท์ให้ 5 ดับที่หลักหน่วยบน ส่วนของแอดคนโคราชให้ 7 ดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกัน เป็นเลขดับล่างของแอดจีรนันท์ สูตรก็จะอยู่ด้านซ้ายนะครับในช่องที่2ของแอดจีรนันท์ งวดที่ผ่านมาให้4ดับล่างทุกหลัก สลากรัฐบาลออก77สามารถดับล่างผ่านได้ทุกหลัก ดูข้อมูลย้อนหลังในหลายๆงวดที่ผ่านมานะครับประมาณ1ปีครึ่ง ดับล่างหลุดไป4งวด ส่วนที่เหลือดับผ่าน งวดนี้แอดจีรนันท์ ให้2ให้2ดับล่างทุกหลัก จากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับเลขดับหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบน ของแอดราศีกรกฎ ในงวดที่ผ่านมา ให้6ดับบนทุกหลักนะครับ ออก978สามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูตามสถิติข้อมูลย้อนหลังดับบนหลุดไป3งวดส่วนที่เหลือดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดราศีกรกฎ ให้0ให้0ดับบนทุกหลัก0ไม่น่ามาใน3ตัวบนนะครับ จากนั้นมาดูดับแต้มบนกันนะครับดับแต้มใน3ตัวบน หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบนของแอดเอก แต้มดับจะมี4ตัวนะครับอยู่ด้านซ้ายมือ ส่วนแต้มเด่นจะมี6ตัวอยู่ด้านขวามือนะครับที่มีรูปสี่เหลี่ยมเป็นสีแดงนะครับของแอดเอก งวดที่ผ่านมาให้0157ดับแต้มบน สลักออกเท่ากับแต้ม4สามารถดับผ่าน ดูข้อมูลย้อนหลัง20งวดที่ผ่านมา สามารถดับแต้มบนผ่านได้ทั้ง20งวดติดนะครับ สำหรับวันนี้แอดเอกให้3478ให้3478ดับแต้มบน อีก6ตัวด้านขวาเป็นเด่นแต้มบน ต่อไปเป็นเลขดับหลัก10หน่วยบน เลขดับใน2ตัวบนของแอดว่านเรศวร เลขเด่นอีก9ตัวก็อยู่ด้านขวามือนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้3ดับที่หลัก10หน่วยบน สลากรัฐบาลออก78สามารถดับผ่าน ดูข้อมูลย้อนหลังตามใบนะครับเท่าที่เห็น ดับหลัก10หน่วยบนหลุดไป1งวด สำหรับวันนี้แอดว่านเรศวร ให้8ให้8ดับที่หลัก10หน่วยบนเท่านั้นนะครับ ต้องขอขอบคุณแอดว่านนเรศวรนะครับที่ให้ข้อมูลมาเร็ว หลังจากที่ดูเลขดับหลัก10หน่วยบน รอบนี้มาดูดับแต้มหลัก10หน่วยบนของแอดว่านนเรศวรนะครับ แต้มเด่นก็จะมี9ตัวอยู่ด้านขวามือ งวดที่ผ่านมาให้1ดับที่หลัก10หน่วยบนสามารถดับผ่านนะครับ ออกเท่ากับแต้ม5ดูข้อมูลย้อนหลังในหลายงวดที่ผ่านมา ดับแต้มหลัก10หน่วยบนหลุดไป1งวด ส่วนที่เหลือดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดว่านนเรศวรให้แต้ม0ให้แต้ม0ดับแต้มหลัก10หน่วยบน ดับแต้มใน2ตัวบนเท่านั้น หลังจากที่ดูดับแต้มหลัก10หน่วยบน รอบนี้มาดูเลขดับหลัก10หน่วยล่างกันนะครับ หรือว่าเลขดับล่างทุกหลักของแอดว่านนเรศวรเหมือนเดิม ให้เลขเด่นล่างมา9ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาให้1ดับล่าง สลากรัฐบาลออก77สามารถดับล่างผ่านได้ทุกหลัก ดูข้อมูลย้อนหลังดับล่างหลุดไป1งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดว่านนเรศวร ให้3ให้3ดับล่างทุกหลัก3ไม่น่ามาในหลัก10และหลักหน่วยล่างของแอดว่านนเรศวร สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง EP ที่ 2 มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน คลิปต่อไปแอดจะอัพเลขเด่นให้นะครับ ฝากทุกท่านนะครับช่วยสมัครเป็นสมาชิกของช่อง หรือฝากช่วยคลิกคำว่าขอบคุณนะครับ หรือว่าคำว่า Super Thanks นะครับ เพื่อให้กำลังใจช่องนะครับ ให้แอดมีรายได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอลาไปก่อนพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ